สวัสดีจ้าพี่น้องทักทายวันจันทร์กับเจ้ยสาวอีสานจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอหนองพอกนอกเขตเทศบาล คิดถึงเหมือนเดิมนะคะ คิดถึงคิดถึงทุกวันค่ะ หันหลาบางเทือมันกระยุ่งกระยากเนาะ วุ่นแล้วอยากน้ำบอเหมือนนี่พากินลาบหมูค่ะ ลาบหมู ลาบหมูแบบอีสานนะ ผักมีมะระขี้นกถั่วพู อันนี้คือ พลูคาวนะคะพลูคาว อันนี้พลูคาว อันนี้ผักหนอก ผักหนอกคือใบบัวบกค่ะ นี่ล่ะ โอเค จ้าสิกินอีหยังก่อน หิวก็หิว ลมก็ลม หนาวก็หนาวค่ะ หนาวหนาว คุยเลย คุยเลย คุยคำยังไงเลย ฮ้อน แม่ช่วยเป็นคนที่ทำลาบหมูที่ อร่อยที่สุดในโลก <laughs> สามห้อง ตัวผู้ มะระขี้นกรสชาติขมนะคะจะเจอมักขมมันก็เลยแซ่บ แม่ช่วยกับตาร้อน กินอิ่มไปแล้วค่ะ เวลากินข้าวน้ำกันหลายๆคนอ่ะเจ้ยจะไม่สะดวกอัดคลิปนะคะ เพราะว่ามันจะมีการ พูด <laughs> เว้ากันอ่ะผัดอาจสิพาดพิงไปหอดคนอื่นนึงสินะ บ่แม่นเว้าพื้นเด้นั่นแหละมันเชื่อ แซ่บขนาดเอามาอุ่นยังแซ่บนะ ผักชีหอมอันนี้ซื้อมา ที่ควีนสแลนด์มันจะขึ้นมันจะปลูกได้ตอนหน้าหนาวค่ะเนี่ยเพิ่งปลูกตอนเนี้ยหน้าหนาวแล้วหน้าหนาวที่ควีนสแลนด์ออสเตรเลียแล้วค่ะ คุยเลยคุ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 ยคำยังไง Oh, this is the way we eat. คุยคำใหญ่ๆ as big as you can. <laughs> พลูคาวรสชาติเปรี้ยวนิดหน่อยนะคะ แซ่บ เข้ากันกับอาหารแบบว่า ลาบๆอะ ลาบยำเจ้าก็กินได้หมดละเป็นคนกินง่าย เป็นคนกินง่ายแต่รักหมดใจ โอ้ เสียงนก